วิธีติดตั้งกล้องติดหมวกกันน็อค AGV นะครับ อันนี้คือของตรงรุ่นเลยนะครับ เช็ดทำความสะอาดหมวกให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็มีน้ำยาประสานกาวนะครับ 3M นะครับ หลังจากนั้นก็วางฐานลงเพื่อ mark จุดนะครับผม เราก็ทาน้ำยาประสานกาวนะครับ ลงไปในจุดที่เราต้องการนะครับ หลังจากนั้นก็ลอกนะครับ ลอกกาว 3M แล้วก็วางลงให้มันตรงนะครับ เอาให้แม่นเลยนะครับผม วางตรงจุดต่อ อันนี้ก็จะมีซิลิโคนล็อกนะครับ ล็อกไม่ให้หลุดนะครับ เราก็ขันน็อต อันนี้จะมีข้อต่อ 2 อันนะ หรือเพื่อนๆจะเอาข้อต่ออันเดียวก็ได้ แต่ว่าผมชอบองศาที่มันมีข้อต่อ 2 อันนะครับ หลังจากนั้นก็วาง GoPro ของเราลงขันน็อตใส่นะครับผม นี่องศาก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ผมว่าสวยที่สุดนะ มันไม่เสียรูปทรงของหมวกกันน็อกนะ เพราะว่ามันแทบจะติดกับหมวกไปเลยนะครับ ส่วนไอ้ safety ที่2นะครับ ก็คือเราใช้สายมัดกับฐานยึด แล้วก็ยึดกับหูของหมวกกันน็อกอ่ะ หูที่อยู่กับสายรัดคางของเรานะครับ นี่ครับผมเก็บสายเข้าไปข้างในนะครับผม อย่างนี้เลยนะครับ ถ้าสมมุติว่ามันหลุดมันก็ต้องเหลืออีกอันหนึ่ง safety ครั้งที่2นะครับผม นะครับ นี่ครับ ที่เหลือก็เหลือบลูทูธ เดี๋ยวจะมาติดตั้งบลูทูธให้เพื่อนๆเห็นนะครับ ขอบคุณครับ